ขอต้อนรับ ขอต้อนรับ แชร์ ขอต้อนรับแชร์ ขอต้อนรับแชร์ รักษาความเป็นส่วนตัว รักษาความเป็นส่วนตัว หวัดดี หวัดดีจ้า หวัดดี หวัดดีทุกคนเข้าใหม่แล้วนะคะ ป้าเข้าใหม่ลูก ตอนนี้คอมเมนต์ได้แล้วลูก คอมเมนต์ได้แล้วนะคะ หวัดดี หวัดดีจ้า หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี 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 สวัสดีทุกคนนะคะ หวัดดีจ้า หวัดดีค่ะ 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 หวัดดี หวัดดี หวัดดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีจ้า เพื่อนๆ 1 นาทีแล้วนะคะ 1 นาทีแล้วนะคะ 1 นาทีแล้วจ้า 1 นาทีแล้วนะคะ สวัสดีจ้า 1 นาทีแล้วค่ะ เข้ามาหนึ่งค่ะ เข้ามาหนึ่ง เข้ามา เข้ามา เข้ามาคุยด้วยก็ได้นะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เข้ามาสองค่ะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ไอ้คลิปแจ็คกี้น่ะ คลิปแจ็คกี้เนี่ย ข้อความมันไม่ขึ้นนะคะ ข้อความไม่ขึ้น แต่ไม่รู้ว่ามันจะประมวลผลหรือไม่ เราไม่รู้นะคะ เพราะมันเพิ่งเคยเป็นนะคะ กดไลค์ กดไลค์แล้วหนึ่งหนึ่งนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาสอง กดไลค์หนึ่งนะคะ ไอ้คลิปแจ็คกี้นี่ข้อความมันไม่ขึ้นนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีลูก โอ้ย ช่องอะไร ช่องอันตัวปลานะคะ โอ้ เมื่อกี้เนี่ย ไอ้ข้อความมันไม่ขึ้นนะคะ ข้อความมันไม่ขึ้นข้างหน้านะคะ ไม่รู้มันเป็นไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เนาะ นั่นแหละ อันนี้ เข้ามาสี่ กดไลค์หนึ่งนะคะ กดไลค์ให้แล้วได้ไหมคะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ช่องตัวปลานะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ โอ้โห แม่แจ็คกี้นะคะ กดไลค์ กดไลค์ 12 ค่ะ ข้อความไม่เข้าข้างหน้าสักคนนะคะ ไอ้ที่ข้อมูลส่วนตัวข้างหน้ามันไม่ขึ้นค่ะ มันไม่ขึ้นนะคะ แต่หนังสือตัวขาว ขาวแล้วก็เขียวนะคะ มันไม่ขึ้นนะคะ มันไม่ขึ้น มันก็เลยข้อความมันไม่ขึ้นนะคะ นั่นแหละ เมื่อกี้โอ้โหก็ตามกันพึบพับพึบพับเลยค่ะนะคะ ก็พยายามจะเข้ามาก็เข้าไม่ได้เนาะอะไร แล้วก็ผู้ติดตามนะคะไอ้กดไลค์นะกดไลค์12คนเลยนะคะ12เลยนะคะ แต่เข้ามาหาป้าไม่ได้สักคนนะคะ ป้าก็เลยไลฟ์แค่15นาทีนะคะแล้วก็มาขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะ มาขึ้นไลฟ์ใหม่ว่าดูที่ว่ามันเป็นอะไรถึงจะ ไม่ขึ้นมาข้างหน้านะคะ พิมพ์อะไรก็ได้ค่ะพิมพ์คุยอะไรก็ได้นะคะ ถามป้าอะไรก็ได้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะป้าสุวิมล ลีอมรสิรินะคะ ป้าชื่อสุวิมล ลีอมรสิรินะคะ อายุ76ค่ะอายุ76นะคะ ก็มาไลฟ์สนุกสนานนะคะ ไม่ยังไม่ได้สร้างรายได้หรอกค่ะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะ ไลฟ์ได้แค่ทีละ19นาทีลูกนะคะ19นาทีถ้า20ขึ้นไปเขาจะไม่ประมวลผลนะคะ จะไม่มีเทปเก็บไว้เลยนะคะ เมื่อกี้ป้าไลฟ์เป็นเทปที่ผ่านไปเมื่อกี้เป็นเทปที่4นะคะ1 2 3เนี่ยประมวลผลเรียบร้อยนะคะ ที่ลงเมื่อกี้ยังนะคะ ยังไม่ประมวลผลนะคะ สวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ21อรยาค่ะน้องอรยาหนึ่งกระโทกนะคะโอเคค่ะน้องอรยาหนึ่งกระโทกนะคะ สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ อ๋อ21น้อง อรยาหนึ่งกระโทกนะคะทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณช่องไอตัวปานะคะสวัสดีสวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้ามาคุยนะคะเมื่อกี้นี่ค่ะ ข้างหน้ามันไม่มีคนเข้ามาได้เลยนะคะ กดไลค์กดไลค์ตั้ง12คนอ่ะเข้ามาหาป้าไม่ได้สักคนป้าก็เลยพอได้15นาทีป้าก็เลยกดลงใหม่นะขึ้นไลฟ์ใหม่ ถึงจะเข้ามาได้นะคะ ข้อความนะเข้ามาหาป้าได้นะคะ เมื่อกี้น้องๆนะคะโอ้ยเข้ามานัวเนี่ยมันเข้าไม่ได้นะคะนะ หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าเข้ามา2กดไลค์2นะคะ ตอนนี้ได้5นาทีแล้วนะคะป้าก็จะไลฟ์ได้19นาที19นาทีก็จะลงนะลุงนะ ตอนนี้มันได้5นาทีก็เหลืออีก14นาทีก็จะลงนะถ้าเลยกว่านั้นเขาไม่ให้ประมวลผลก็ ป้าก็เลยต้องขึ้นไลฟ์บ่อยๆว่าไลฟ์บ่อยๆไลฟ์บ่อยๆไลฟ์เอาเวลาลูกนะคะ เวลาเขาให้ป้าทำให้มันได้120ชั่วโมง120ชั่วโมงนะคะ ป้าก็ไลฟ์ได้วันละ1 ชั่วโมงแค่นั้นนะคะ1 ชั่วโมงแค่นั้นเองเนี่ยไลฟ์ได้1 ชั่วโมงยังได้แค่อาทิตย์2 อาทิตย์อยู่เลยลูกนะคะ แต่ก่อนก็ไลฟ์วันหนึ่งก็ได้แค่40 นาทีอะไรอย่างนี้นะคะ ป้าไลฟ์แค่สมัยก่อนไลฟ์แค่3 ครั้งนะคะ3 ครั้งก็10 กว่านาที10 กว่านาทีมันก็ไม่ได้ชั่วโมงนะคะนั่นแหละ ป้าก็เลยเล่นเอาไลฟ์ตลอดเลยนะคะไลฟ์ให้มันได้นะวันละ1 ชั่วโมงนะคะ น้องออนยาค่ะ1กระโทกนะคะสวัสดีทักทายค่ะทักทาย คุยอะไรก็ได้นะคะเนาะคุยอะไรป้าก็ได้นะคะ สวัสดีจ้าอันนี้เข้ามา3นะคะ เข้ามา3กดไลค์3นะคะสวัสดีจ้าตอนนี้ป้าได้7 นาทีแล้วนะคะ น้องๆสงสัยไปเตะบอลไปกินข้าวไปนู่นไปนี่กันหมดแล้วค่ะนะคะ หวัดดีจ้าหวัดดีค่ะหวัดดีหวัดดีหวัดดีทุกคนเลยนะคะเข้ามา4ค่ะเข้า4แล้วนะคะเดี๋ยวคงเข้ามาในนี้แหละนะคะ เข้ามา4แล้วนะคะหวัดดีจ้า เดี๋ยวป้าไปเปิดหม้อข้าวต้มก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะล้นนะคะ แป๊บเดียวนะคะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะเข้ามา4แล้วนะคะกด5เข้า4นะคะ โอเคค่ะ ข้าวหอมตลบเลยค่ะ ต้มข้าวต้มค่ะ ต้มข้าวต้มจะกินกับหมูหยอง หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าเนี่ยกดไลค์ให้4นะคะ กดไลค์ให้4เข้ามาแค่2คนค่ะนะคะ หวัดดีจ้าหวัดดีค่ะหวัดดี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 นะคะได้8 นาทีแล้วค่ะได้8 นาทีก็เหลือ11 นาทีนะคะ11 นาทีป้าก็จะลงนะลุงนะถ้าไม่ลงมันจะไม่ประมวลผลลูก ป้าอยากจะไลฟ์ทียาวเป็นชั่วโมงเลยจะได้มีผู้ติดตามเยอะๆเนาะอันนี้มันไลฟ์10 กว่านาทีก็ลง10 กว่านาทีก็ลง10 กว่านาทีก็ลงอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้เรายังทำเวลาอยู่นะคะแล้วก็ลงคลิป วันละ12 คลิปนะคะ ช่องเขากะมาให้นี้นะคะให้เราทำเวลา120 ชั่วโมงให้ได้ก่อนแล้วก็ลงคลิปวันละ12 คลิปนะคะนั่นแหละ ป้าก็ทำตามค่ะลงคลิปวันละ12 คลิปทุกวันนะคะ หวัดดีจ้าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ หวัดดี ป้าอายุเท่าไหร่ อายุเหรอลูกเหรออายุ76ลูก 76 ปีนะลูกนะ วันนี้วันแม่นะลูกวันนี้แห่งชาตินะลูก ป้าวันแม่ตั้งแต่ เริ่มต้น วันที่ 1 สิงหาเลยนะคะ ก็เลยใส่ฟ้าตลอดนะคะเนาะวันแม่เนาะเนี่ยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องใส่ฟ้าแล้วค่ะพรุ่งนี้ก็ เลยวันแม่ไปแล้วนะคะเนาะ ก็เราก็ใส่มา10ถึงวันที่ 12วันแม่ของ พระราชินีนะคะเนาะพระราชินี สิริกิติ์นะคะ วันแม่วันที่ 12นะคะนั่นแหละวันแม่แห่งชาตินะคะ หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าอายุ 76นะลูก น้องอาทิตยาน้องอาทิตยาคุ้มพวก มิตรนะคะสวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามานะคะสนับสนุนป้าสุวิมลนะคะสวัสดีจ้า กดไลค์ให้6แล้วนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนเลยนะคะอันนี้ภาษาอังกฤษทักทายนะคะ ทักทายสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องโอปอนะคะน้องโอปอผมอยู่ ป.3ครับโอเคลูกหนูอยู่ป.3เหรอน้องโอปอป.3ลูกสวัสดีสวัสดีทักทายลูก สวัสดีสวัสดีนะคะอันนี้ภาษาอังกฤษนะคะป้าเรียก คุณบีแล้วกันเนาะคุณบีแล้วกันเนาะ ทักทายค่ะ ทักทายนะคะช่องสีเขียวนะคะ แล้วก็น้องอาทิตยาค่ะสวัสดีสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะน้องโอปอค่ะกดไลค์ให้ยายหรือยังลูก อยู่กันสาม โอ้อยู่ปี 3โอเคลูกอยู่ปี 3นะคะสวัสดีสวัสดี กดติดตามแล้วโอเคค่ะโอเคค่ะ อันนี้ภาษาอังกฤษคุณขา พิมพ์ภาษาไทยหน่อยได้ไหมคะป้าอยากรู้จักชื่อค่ะเป็นภาษาอังกฤษนะป้าอ่านไม่ออกนะคะ ตอนนี้ได้12 นาทีแล้วนะคะ ก็19 นาทีป้าก็ต้องลงนะลูก เพราะป้ายังไม่ผ่านลูกยังไม่ผ่านนะลูกยังไม่ผ่านก็ต้อง ไลฟ์น้อยๆลูกไลฟ์น้อยๆแต่ไลฟ์บ่อยๆนะลูกนะ แต่ถ้าผ่านแล้วเนี่ยจะไลฟ์ยาวไป2 ชั่วโมงก็ได้นะคะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ได้นะคะอันนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ผ่านค่ะ อ๋อช่องตัวปลาจ้าช่องตัวปลาสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ คุณเวเนยินนะคะ เวเนยินนะคะ สวัสดีค่ะ น้องเวเนยินนะคะ กับช่องตัวปลานะคะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะเนาะกดไลค์ เปิดค่าการมองเห็นนะคะ สวัสดีค่ะ น้องโอปอค่ะ ปี 3นะคะ ป้าครับ อายุเท่าไหร่ครับ โอ้อายุเหรอลูกเหรอ อายุ 76ลูก76ลูก76นะคะ อายุ76ลูกนะคะ ป้าสุวิมล ลีอมรสิรินะลูกชื่อสุวิมล ลีอมรสิริ อายุ76ปีลูก ก็มาไลฟ์คุยกับหนูหนูนั่นแหละนะคะเนาะคุยกับเพื่อนๆนะคะหวัดดีจ้าหวัดดีค่ะ หวัดดีหวัดดีจ้าน้องเวเนเย็นนะคะเดนยินนะคะ สวัสดีสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะป.2ค่ะ ปี 2นะคะ ปี 2ค่ะ น้องโอปอปี 3นะคะ โอเคค่ะ76ใช่ใช่อายุ76ครับนะคะ เวนิส55 55ปอนะคะ55ปอ55ปอแปลว่าอะไรลูก แปลว่าอะไร55ปอแหละ เวนิสทักทาย เวเนยินนะคะ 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 ชื่อน้องยินนะกันเนาะเรียกง่ายๆนะกัน น้องเวนินนะคะ สวัสดี สวัสดีก็ป.2อ่ะ ปี 2แล้วลูกเหรอ ปี 2กับคนหนึ่งก็ปี 4นะคะ <laughs> ผมปี 4โอเคค่ะ โอเคค่ะ <laughs> หวัดดีหวัดดีลูกหวัดดี โอ้ยไลฟ์ช่องแดงนี่สนุกจริงๆเลยลูก ยายอยากจะไลฟ์ให้มันสร้างรายได้เสร็จแล้วยายจะไลฟ์ยาวๆยาวๆคุยกับหนูยาวๆเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยลูกนะคะ เนาะคุยทุกวันทุกวันทุกวันน้องเขาแค่คุยกันนี่ก็หมดเวลาชั่วโมงแล้วถูกไหมลูก ผมอายุ6 ขวบ โอเคลูก6 ขวบ6 ขวบป.3ลูก โอเคโอเคลูก6 ขวบป.3อันนี้เวนิส8 ปี โอ้8 ปีลูก8 ปี อายุ8 ปีก็ประมาณป.4นะลูกเนาะใช่ไหม ประมาณป.4 ป.5นะลูกเนาะป.4แหละนะป.4 ป.5แหละ โอเคลูกคุยกับลูกหนูหนูนี่สนุกดีลูกนะคะปผม ม.4 ม.4นะคะสวัสดีจ้ะ คุณเศรษฐานะคุณเศรษฐา บุตินะคะ พี่ขุนน่ะม.4จ้ะโอเคค่ะ อันนี้10 ปีโอ้10 ปีเหรอหนู10 ปีแล้วคะ10 ปี10 ปี อ่ะคนหนึ่งก็เวนิสก็ ปี3ปี3ปี3นะลูกนะขอบคุณขอบคุณค่ะ16 นาทีแล้วนะลูกนะ16 นาทีแล้วอันนี้กดไลค์ไป9 คนนะคะ9 คนนะลูกกดไลค์9 คน ไม่จะกี้นะมันผิดพลาดตรงไหนก็ไม่รู้อีกคลิปที่4นะลูกนะ ไม่มีคนเข้ามาเลยค่ะ ป้าก็เลยไลฟ์แค่15 นาทีแล้วก็ขึ้นใหม่อันนี้เป็นคลิปที่5นะลูกคลิปที่5นะวันนี้ <laughs> คลิปที่5นะคะเนี่ย โอปอ โอปอป.3ป.3นะคะป.3สวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีจ้า อันนี้เวนิส โอเคโอเคค่ะน้องเวนิสสวัสดีลูกสวัสดีโอ้โหแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะรุ่น เด็กทั้งนั้นนะลูกนะเนาะ อยู่ประมาณ8 ขวบ9 ขวบ10 ขวบนะลูกเนาะอยู่ประมาณนี้นะยายมัน70 กว่าลูกเอ้ยเป็นหลานเป็นเหลนได้ลูกเลยเป็นเหลนนะเนาะเป็นเหลนเนาะ พี่ขุนค่ะพี่ขุนอายุ4อายุ15แล้วนะคะโอ้ พี่คนที่4อายุ15แล้วนะคะสวัสดีค่ะ คุณโพค่ะปี3นะลูกนะสวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีดีค่ะ ข้อความ ถูกล็อกทำไมล่ะลูกทำไมข้อความถูกล็อกล่ะ ฮะเป็นอะไรข้อความถูกล็อก คุณเศรษฐาค่ะคุณเศรษฐาทิตนะคะ เศรษฐาทิตค่ะพี่เขา พี่คนที่4อายุ15นะคะโอเคค่ะ อายุ15เป็นพี่ใหญ่แล้วใช่ไหม ตอนนี้18แล้วน้องหนู18แล้วลูกนะ18 นาทีแล้วเหลืออีก1 นาทีแล้วลูกนะ1 นาทีนะคะสวัสดีค่ะ พี่อ่านชื่อผม ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษครับผม ภาษาอังกฤษนะผมชื่อ ไป ชื่อไปนะโอค่ะค่ะ ชื่อไปครับ สวัสดี บ๊ายบายลูกบ๊ายบายนะคะ19 นาทีแล้วลูกนะคะ19แล้วนะคะ18 18 18 18 50ลูกเดี๋ยวกดลงแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายเป็นคลิปสุดท้ายนะลูกเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ตอนเช้านะลูกเนาะหวัดดีค่ะ19แล้วลูกหวัดดีหวัดดีค่ะ พี่ขุนผู้หญิงค่ะอ๋อผู้หญิง <laughs> โอ้ย